ลูกค้าสั่งเค้กวันเกิดเป็นธีมการ์ตูนสำหรับเด็กค่ะ ซึ่งจะต้องมีการปั้นตุ๊กตาน้ำตาลฟองดองด้วย และที่สำคัญคือขอเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนไส้มะพร้าวจุกๆสูตรแม่ละเมียดด้วยค่ะ ได้รับออเดอร์มาปุ๊บสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนอันดับแรกเลยก็คือต้องเตรียมปั้นตุ๊กตาน้ำตาลเอาไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ เพื่อให้ตุ๊กตาน้ำตาลปั้นนะคะ เขาแห้งเซ็ตตัวแข็งดีก่อนที่จะเอาไปประกอบลงบนเค้กตัวอย่างจากเค้กในคลิปนี้นะคะ ลูกค้าขอรับเค้กวันเสาร์แม่ละเมียดก็จะทำไส้มะพร้าวปาดเค้กปาดครีมเนี่ยตั้งแต่วันศุกร์เลย พอปาดเค้กเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะแม่ละเมียดก็จะแช่เค้กก้อนเนี้ยเอาไว้ในตู้เย็นโดยที่ยังจะไม่ปักตุ๊กตาน้ำตาลลงไปนะคือพวกของตกแต่งจากน้ำตาลฟองดองทั้งหมดเลยแม่ละเมียดจะรอมาประกอบลงบนเค้กในเช้าวันเสาร์ก่อนที่จะไปส่งเค้กให้ลูกค้าเลยเพราะว่าไม่อยากให้พวกตุ๊กตาน้ำตาลเนี่ยเขาไปอยู่ในตู้เย็นนานๆเพราะในตู้เย็นเนี่ยเขาก็จะมีความชื้นใช่ไหมเวลาเอาตุ๊กตาออกมาข้างนอกตู้เย็นน้องก็จะเกิดอาการเหงื่อออกค่ะแต่ถามว่าเอาเข้าตู้เย็นได้ไหมจริงๆก็เข้าได้แหละแต่เราต้องมั่นใจว่าตุ๊กตาเราอะแห้งแข็งเซ็ตตัวดีแล้วนะคะถ้ามีความจำเป็นจริงๆอย่างเช่นตอนประกอบเค้กเสร็จแล้วรอเอาไปส่งลูกค้าเราก็ต้องไว้ในตู้เย็นค่ะหรือในกรณีที่ลูกค้ารับเค้กไปแล้วแต่เขายังไม่ได้ใช้เค้กทันทีก็ต้องแนะนำให้เขาเก็บเค้กในตู้เย็นค่ะเพราะก้อนนี้มีไส้มะพร้าวข้างในด้วยนะสรุปก็คือถ้าตุ๊กตาน้ำตาลปั้นของเราแห้งแข็งเซ็ตตัวดีแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเข้าตู้เย็นได้นะคะอาจจะมีอาการชื้นเล็กๆแต่ก็ไม่ถึงกับพังค่ะ
โดย ค่ะ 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 ค่ะ